สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้คุณผู้ชมคะไปซื้อ palette มาจากแบรนด์ Colourpop นั่นเองนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ palette Colourpop Wild Child นะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็น palette อีกหนึ่งอันที่เบสอยากจะลองมาตั้งนานแล้วนะคะ ซึ่งเนี่ยเบสรู้สึกว่าลายมันคล้ายๆกับยีราฟไหมคุณผู้ชมว่าไม่แน่ใจว่ามันมีลายแบบเหมือนจะมีลาย zebra ลายยีราฟแล้วก็อีกลายหนึ่งคือเบสก็จำไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าคือเห็น palette อันนี้แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นสีที่เราได้ใช้บ่อย แล้วก็ได้ใช้ในหลาย ๆ โอกาสนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็มีโอกาสที่ได้สอยสิ่งนี้มานะคะคืนนี้เบสไม่ได้ซื้อจาก Colourpop โดยตรงนะคะเบสก็ซื้อมาจากร้าน Pre-order ในเมืองไทยนี่แหละคุณผู้ชมก็ สวยดีแล้วก็เป็น palette ที่น่าลองมากๆเลยปกติเราจะซื้อจาก Colourpop โดยตรงแล้วก็ส่งมาเมืองไทยใช่ไหมแต่ครั้งนี้คือแบบก็เห็นน่ารักดีก็เลยแบบลองสอยมาดูนะคะคุณผู้ชมก็น่าใช้มากๆเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูข้างในนะคะ เป็น palette ที่สีสวยอันนึงเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาของ palette นะคะ แล้วก็ข้างหลังของ palette ก็จะมี description เป็นชื่อของสีนะคะ น่าจะอยู่ใน collection Wildlife ไหมไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมก็เบสรู้สึกว่าสีใน palette นี้เนี่ยเป็นสีที่น่าจะได้ใช้ทุกสีเลย เพราะว่าสีเข้มสีอ่อนเป็นสีที่เราชอบนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เบสคิดว่าน่าจะแต่งได้ในหลาย ๆ โอกาสนะคะสำหรับ palette นี้นะคะคุณผู้ชมให้ดูว่าจริง ๆ แล้วมันคล้าย ๆ กับ palette high-end หลาย ๆ อันเลยนี่เขาก็จะมีปิดอันนี้มาหนึ่งอันนะแล้วก็เอาออกนะคะ คุณผู้ชมดูสีสิ สีสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเบสจะแต่งหน้าเบสเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยใช้ palette นี้นะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนว์เบสเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามากด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เบสได้ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้นะคะ complexion ที่เบสจะใช้เลยเบสจะใช้ 3 ตัวนี้นะเบสจะเริ่มฉีดจาก fixing อันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นทั้ง mist ทั้ง fix นะ แล้วก็เป็น primer ตัวนี้จากแบรนด์ Huda Beauty นะคะ แล้วก็จะใช้รองพื้นของ Inglot เป็น HD Perfect Cover Up Foundation นะคะ ก็ฉีด อันนี้เนี่ยนอกจากที่จะช่วยให้ผิวหน้าเราพร้อมแต่การแต่งหน้าแล้วเบสรู้สึกว่ากลิ่นมันช่วยให้เราแบบผ่อนคลายและคลายเครียดด้วยนะคะคุณผู้ชมก็บีบอันนี้ลงไป นะคะหนึ่งปั๊มในถาดนะคะ แล้วก็รองพื้นค่ะ โอ้ my god แม่จ๋าทุกคนก็คงจะแบบว่าหน้าขาวมากใช่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แบบว่าหน้าดิฉันขึ้นกล้องคือ HD มาก <laughs> เดี๋ยวเพิ่งโกรธดิฉันนะคะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวเองนะคะจริงๆไม่ได้ใช้รองพื้นขาวนะแต่พอมันโดนไฟแล้วก็มันออกกล้องตรงนี้เนี่ย มันดูขาวมันยังไม่เทาใช่ไหม มันยังไม่เทาใช่ไหมคะทาไปที่หูหน่อยเพื่อ มันจะได้ไม่เทานะฮะ อย่าเพิ่งทัวร์อย่าเพิ่งทัวร์ดิฉันนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะลงตัวนะคะคุณผู้ชมก็คอนซีลเลอร์เป็น Universal Stick Concealer จากแบรนด์ Kiko นะฮะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อดีแต่แม่งใช้โคตรยากเพราะว่ามันเป็น stick แบบนี้ เนื้อมันดีแบบดีมากเลยนะเนื้อมัน soft เนื้อมันนุ่มดีมากแต่แบบ เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยหักไปอีกแล้ว นะคะ แป้ง Inglot ดีมากเซ็ตหน้าสวย น่าจะเป็นแป้งรุ่นเดียวกันกับรองพื้นไหมเดี๋ยวไปดูกันนะ อ๋อเป็น loose powder เฉยๆอันนี้ดีอ่ะถ้ามีคุณควรซื้อฉันรับรองว่าคุณจะพอใจแล้วก็ happy นะคะ โอเคคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะเริ่มแต่งตาเดี๋ยวไปขอแต่งตาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปทำงาน complexion ต่อแต่ว่าก่อนที่เบสจะเริ่มแต่งตาเนี่ยเบสจะใช้นี้เลยคุณผู้ชมเป็น eyelid primer นะคะจากแบรนด์ Morphe ช่วงนี้ฉันก็เริ่มช็อปนิดนึงนะคะแต่พยายามที่จะช็อปไม่เยอะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะรอให้ทุกอย่างเนี่ย มาถึงแล้วก็จะมา get ready กันอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็พักอุ้ยเยอะเกินอ่ะฉันนึกว่า primer ทาอุ้ยบีบขนาดแบบเป็น primer ทาหน้าได้เลยอ่ะคุณผู้ชม ให้ดูหน้าตา palette อีกทีหนึ่งนะคะ สีแบบชอบอ่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเบสจะเริ่มจากสี spot สีนี้นะคะเบสจะใช้สี spot เนี่ยก็เหมือนเดิมเซตทั่วเปลือกตา คือเขาแปลกใจว่าจริงๆร้านใน Colourpop เนี่ยร้านในร้าน P เนี่ย Colourpop ราคาค่อนข้างสูงแต่เบสจะบอกว่า Colourpop เป็นแบรนด์ที่ ทำหลายอย่างออกมาได้ดีมากตลอดเวลาที่ไปใช้มาเนี่ยเบสก็ happy เกือบทุกอย่างนะ เดี๋ยวเบสใช้สี Ground Clue นะคะคุณผู้ชมสีนี้ค่ะขอจะขัดเบ้าเล็กน้อยก่อนนะคะคุณผู้ชม ฉันเป็นคนที่ตื่นเต้นกับอะไรง่ายมาก เป็นคนที่ตื่นเต้นกับทุกอย่างง่ายมากในโลกนี้นะคะ เดี๋ยวเขาใช้สี Spot นะคะ เกลี่ยทุกอย่างให้มันเข้ากัน เหมือน trim ทุกอย่าง ว้าว ว้าว ไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะ ใช้แปรงกุ๊กค่ะ แปรงจะแบนๆแบบนี้นะคะ เห็นปะนะ เบสจะไปแตะสีที่ชื่อว่า Hero to Get เหรอ Hero to Here Her to Get Oh my god ตัวนี้จะเห็นเป็น Hero Her to Get นะคะ สีก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เอ้ย โอ้โอ้สีนี้นะ แตะมาทำไมหรอคะคุณผู้ชม แตะมานี่เลยค่ะ ที่หางตาแบบนี้ แล้วก็ไลท์มันขึ้นมา เห็นนะ แต่ที่หางตาแล้วก็ไลท์มันขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวไปจะต้องมีทำอะไรมากกว่านี้นะ อันนี้แตะขึ้นมาแล้วก็ไลท์ที่หางตาแบบนี้นะคะ ขออนุญาตหาแปรงแบนๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่แบนกว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้แบนแต่จะมีความฟู แต่ว่าตอนนี้ที่เบสคุณผู้ชมรู้เนี่ย แปรงเขาจะแบนๆแล้วก็มาจากปุ้มๆนิดปุ้มๆปุ้มๆนะคะ เอาสีที่ชื่อว่าFiesty นะคะ สีนี้ นะคะ สีนี้ทำไมหรอคะ ก็เอาไปแตะที่โคนขนตาเลยคุณผู้ชม นะฮะ ใช้แปรงฟูๆแบบนี้ แต่สีแรกค่ะ แล้วก็เบรนทุกอย่าง ให้มันดูกลืนและเข้ากัน เห็นนะ เมื่อกี้อะที่เราแตะสีเข้มก็คือแปรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กลับมาแตะสีเข้มลากข้างล่างข้างบนให้ชนกันค่ะ ที่หางตาแบบนี้นะคะ ส่วนข้างหน้านะคะ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือใช้แปรงแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้สี Ground Christie เหรอ นะ เป็น palette สีเข้มที่เหมาะสำหรับการแต่งคล้ายๆ Smoky Eye เวลาคุณอยากออกงานกลางคืนอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค คุณผู้ชมคะ ก็เดี๋ยวทำทุกอย่างไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปขออนุญาตไปใช้ bronzer highlight แล้วก็ blush on ก่อนนะคะ วันนี้ใช้ bronzer จากแบรนด์ Glow With จาก Huda Beauty นะคะ คุณผู้ชม นะฮะแปรงบันนิลาโคนะฮะคุณแบบพี่คะทำไมไม่เอาแปรงแพงๆดีๆมาใช้ละเอาจริงๆไหม ก็คือแปรงพวกนี้มันจะตั้งอยู่บนโต๊ะแต่ว่าแปรงแพงๆดีๆฉันชอบเก็บไว้ในตู้แล้วบางครั้งฉันก็ลืม bronzer อันนี้ใช้ดีแต่ว่าสีมันจะไม่ค่อย pigment สักเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อย pigment แล้วก็ มันก็แอบจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องฝนเยอะนิดนึงกว่าปกติ นะฮะสีที่ไปใช้นี่เป็นสี Tan Light นะเพราะว่าแบบสีเข้มกว่านี้มันก็เข้มเข้มเกินไปก็ไม่เข้าใจว่า ป้าฮูด้า ทำไมทำสีออกมาได้งงๆในบางครั้ง บางครั้งฉันก็งงๆกับการซื้อเครื่องสำอางนะเพราะว่าสีเนี่ยสีที่ออกมาบางครั้งก็เข้มไปบางครั้งก็อ่อนไปอะไรแบบนี้นะฮะต่อไปก็จะเป็น นี่นะคะเป็น Moon Dust กับหุ้ยนี่นานมากแล้วกิโกะอันเนี้ยแต่คือฉันว่ามันยังใช้ได้อะ ยังใช้ได้คุณผู้ชมแปรง Juno & Co นะคะ ว้าวสวยมาก ฉันก็อวยตัวเองไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชม <laughs> ไฮไลท์เอลซี่นี่แบบดีมากแกคุณผู้ชมมีนะจริงๆนะหลายอย่างที่เป็นวิดีโอ favorite ก่อนหน้านี้นะคือทุกอย่างดีมากๆแล้วแบบถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้ช้อปปิ้งหรือว่าได้ซื้ออะ เบสว่าคุณผู้ชมต้องชอบมากอะ รสสวยปังเป๊ะมากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดูสีว่ามีสี อะไรบ้างนะฮะที่เป็นสี เข้มๆสีที่แบบว่าสามารถใช้ได้ คุณผู้ชมคือแบบคือฉันมาพอได้ palette มาแล้วก็สีนี้มันเหมือนมีรอยแตกอะไรแบบนี้เล็กน้อยอ่ะแล้วก็แบบเหมือนมีการถูกใช้งานแล้วก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าแบบยังไงนะพนักงานก็บอกว่าให้คืนแต่ว่าฉันก็ พอมันได้มาแล้วมันก็ไม่อยากคืนแล้วมันก็ต้องรออีกอะไรแบบเนี้ยซึ่งเดี๋ยวไปใช้สี Fierce นั่นแหละนะ ไฮไลท์ของ palette เนี้ยค่อนข้างทึบแสง คือเบสเห็นแล้วตอนที่เบสได้มาว่ามันทึบแสงค่อนข้างทึบแสง สี shimmer ทั้งหลายดูดิเห็นปะแต่ว่าสี matte นี่คือสวยมากแต่สี shimmer คือ ทึบแสงไปนิดนึงนะ เอ้ยหรือว่าพอออกกล้องก็สวยนะหลายคนก็จะไม่ค่อยมั่นใจพอไฮไลท์ทึบแสงมันจะดู คล้ำๆดูมืดๆอะไรแบบนี้ซึ่ง โอเคเมื่อกี้ลองดู formula แล้วก็ formula มันนุ่มนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็แต่งออกมาก็ได้ look ที่โอเคนะคุณผู้ชม งานถัดไปที่สำคัญเลยก็คือการทาลิป วันนี้เบสขอเลือกใช้ลิปจากแบรนด์ Chapter One Beauty นะคะเป็นสี On the Go อันนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวใช้ลิปกลอสนะคะจากวัฒนิกา Beauty อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าลิปกลอสของเขาดีอะทำไมเขาไม่ทำลิปกลอสมาขายอะ สำหรับลิปจาก Chapter One Beauty คุณผู้ชมสามารถซื้อได้ที่ Line @chapteronebeauty นะคะ หรือไม่ก็เป็น Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ ราคา 295 บาทนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมแอดไลน์มาก็จะได้รับการส่งฟรีไปเลยนะคะ เก๋มากๆไปชอบสีชอบ formula ชอบกลิ่นนะคะ แล้วก็จะเป็น gloss ของวัฒนิกาค่ะ สวยสวยนะ แล้วก็จบทุกอย่างค่ะด้วยสิ่งที่เรา fix ตอนแรก แล้วก็ fix มันตอนสุดท้ายด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการใช้ palette Wild Child ค่ะจาก Colourpop นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นว่าสีสวยนะ แล้วก็เป็นลุคที่คุณผู้ชมสามารถแต่งได้ ข้อเสียของ palette นี้น่าจะสีเข้มเกินไปนิดนึงสำหรับสาวผิวอ่อน ถ้าคุณเป็นคนผิว light ถ้าคุณเป็นคนผิวซีดๆ palette นี้จะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณเป็นคนผิวประมาณแบบดิฉันนะคะ ที่ใช้ MAC NC 35 ขึ้นไป หรือว่าคนที่ NC ประมาณ 30 ถึงขึ้นไปนะคะ ไม่ว่า palette นี้มันเป็น palette ที่ดีอีกอันนึงเลย แล้วก็เนื้อสีดี แล้วเมื่อกี้ตอนที่เกลี่ยคือโอเค ยกเว้นเสียว่าไอ้สี shimmer ที่เบสจะแตะข้างบนอ่ะ คือมันร่วงเล็กน้อยนะ แต่มันก็ไม่ได้โดนอะไรนะ มันร่วงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรตรงไหนเลยนะคะ ซึ่งราคาประมาณนี้นะ โอเคมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับ palette Colourpop ใครอยากได้ก็ลองสั่งที่เว็บไซต์ Colourpop ดูนะคะ ก็ราคาไม่แพง palette Colourpop ราคาถูกและดี แล้วยิ่งคือฉันเห็นช่วงเซลล์อะไรแบบเนี้ย ก็จัดไปเลยสิคะ อย่าให้มันเสียเวลา นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมคะลิปจาก Chapter One Beauty เนี่ยเห็นไหมวันนี้ On the go ค่ะคุณผู้ชมคะสีสวยทุกสีเลย แล้วเป็นว่าแบบคุณผู้ชมก็คงจะมาช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอกันเท่านี้นะคะคุณผู้ชมเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้นะคะ กลับมาเจอกันครั้งหน้าวันนี้โชคดี สวัสดีค่ะ